คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณจะรับมืออย่างไรหากสูญเสียคู่ชีวิต ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการสูญเสียคู่ครองอาจทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่าและไร้ทิศทาง แต่ถ้ามีความลับที่ช่วยให้คุณไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่เติบโตหลังการสูญเสียครั้งใหญ่นี้ล่ะ ร่วมฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของบุคคลสามคนที่ผ่านการเดินทางอันยากลำบากนี้ และแบ่งปันบทเรียนสำคัญที่พวกเขาได้เรียนรู้ ค้นพบวิธีที่คุณสามารถหาความหวังความเป็นอิสระและความสุข แม้หลังจากการสูญเสียที่สร้างความเจ็บปวดที่สุด ชีวิตที่ไม่แน่นอน ชีวิตในโลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณไม่มีทางรู้ว่าคนที่คุณรักจะอยู่เคียงข้างคุณได้นานแค่ไหน มาซากิเคยกล่าวว่าชีวิตเหมือนกับรถไฟ และทุกคนสามารถร่วมเดินทางไปกับคุณได้เพียงบางส่วนของการเดินทางเท่านั้น เมื่อพวกเขาต้องลงจากขบวนคุณควรรู้สึกขอบคุณ เพราะพวกเขาได้ใช้เวลาที่ยอดเยี่ยมร่วมกับคุณ หากมีคนที่สามารถเดินทางร่วมกับคุณได้ตลอดเส้นทางคุณควรรู้สึกขอบคุณยิ่งกว่า การมีคู่ครองตั้งแต่หนุ่มสาวจนถึงวัยชราเป็นพรอันประเสริฐ แต่ไม่ใช่ความรักทุกความรักที่จะคงอยู่ตลอดไป บางคู่อาจจากกันไปก่อนเนื่องจากความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ เมื่อคู่ชีวิตจากไปบ้านก็ดูว่างเปล่า ราวกับว่าชีวิตขาดที่พึ่ง แต่ไม่ว่าจะเศร้าหรือเจ็บปวดเพียงใดเวลาก็ไม่หยุดเพื่อใคร และผู้ที่จากไปก็ไม่สามารถกลับมามีชีวิตอีก เมื่อคู่ชีวิตของคุณเสียชีวิต คุณต้องเยียวยาตัวเองพร้อมกับใช้ชีวิตให้ดี บทเรียนสำคัญจากผู้มีประสบการณ์ บุคคลผู้มีประสบการณ์สามคนแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว เพื่อบอกเพื่อนวัยกลางคนและผู้สูงอายุว่า หากคู่ชีวิตของคุณจากไปก่อนคุณต้องปฏิเสธที่จะทำสามสิ่งนี้ เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในช่วงปีหลังของชีวิต การทำเช่นนี้จะทำให้ช่วงปีหลังของคุณสบาย และมีความสุข หนึ่ง การจมอยู่กับความโศกเศร้ามากเกินไปเป็นเวลานาน ลองนึกภาพการสูญเสียคนที่อยู่เคียงข้างคุณมาเกือบทั้งชีวิต ความเจ็บปวดนั้นลึกซึ้ง และความทรงจำอาจเป็นทั้งความสบายใจ และแหล่งที่มาของความเจ็บปวด เรื่องราวของคาลิสตาเป็นเรื่องของความเสียใจและการฟื้นตัว ในวัย หกสิบเจ็ด ปีเธอเผชิญกับการสูญเสีย สามีที่ไม่อาจจินตนาการได้ และพบว่าตัวเองอยู่ที่ทางแยก คุณจะเดินต่อไปได้อย่างไรเมื่อคนที่คุณรักที่สุดจากไป การเดินทางของคาลิสตาจากความสิ้นหวังสู่การค้นพบจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิต เป็นคำยืนยันถึงพลังของจิตวิญญาณมนุษย์ เรื่องราวของเธอไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความโศกเศร้า แต่เป็นเรื่องของการค้นพบความหวังอีกครั้ง และการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ประสบการณ์ของคาลิสตา คาลิสตาวัย หกสิบเจ็ด ปีเล่าว่า เมื่อฉันอายุ หกสิบสี่ ปีสามีฉันจากไป ทุกครั้งที่นึกถึงช่วงเวลาที่เขาเพิ่งจากไปฉันยังรู้สึกยอมรับไม่ได้ ในช่วงนั้นฉันเหมือนคนตายทั้งเป็นรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย หลายครั้งฉันคิดว่าอาจจะตามเขาไปด้วยก็ดี ฉันมักร้องไห้จนหลับไปโดยเฉพาะตอนกลางคืนที่นอนไม่หลับตลอดคืน มองดูเตียงคู่ใหญ่ที่เหลือเพียงฉันนอนอยู่คนเดียว การรู้สึกเศร้าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่ดูรูปเก่าของเราที่ยิ้มอย่างมีความสุข ฉันคิดว่าอาจจะควรอดทนต่อไปอีกสักหน่อย สามีฉันคงไม่อยากให้ฉันมีชีวิตอยู่แบบนี้ ไม่ว่าฉันจะเศร้าแค่ไหนน้ำตาก็ไม่สามารถนำเขากลับมาได้ ดังนั้นฉันเลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างดี และปล่อยให้เขาในอีกโลกหนึ่งรู้สึกสบายใจ คาลิสต้าในที่สุดก็เข้าใจ การพรากจากกันด้วยความตายเป็นสิ่งที่เศร้าที่สุดในโลก แต่ผู้ที่จากไปก็ไปแล้ว และผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าอดีตจะมีความสุขแค่ไหน หรือความทรงจำจะหวานแค่ไหน คุณไม่สามารถอยู่ในอดีตตลอดเวลา และละเลยความงดงามในปัจจุบัน และความหวังในอนาคต การเรียนรู้ที่จะมองไปข้างหน้าและใช้ชีวิตอย่างดีในปัจจุบัน ไม่เพียงเป็นหน้าที่ต่อตัวเอง แต่ยังเป็นวิธีที่จะให้คู่ชีวิตที่จากไปได้พักผ่อนอย่างสงบ คำแนะนำสำหรับผู้ที่สูญเสียคู่ชีวิต เมื่อคู่ชีวิตจากไปก่อนจงสงบปลอบใจตัวเองดูแลสุขภาพให้ดี รักษาจิตใจให้แจ่มใสและอย่าปล่อยให้ความโศกเศร้าครอบงำ ค่อยๆ ปรับทัศนคติเรียกความมั่นใจกลับคืนมา และใช้ชีวิตอย่างพึ่งพาตนเองและเข้มแข็ง จงมีกำลังใจกินเมื่ออยากกินนอนเมื่อนอนได้ เดินเล่นในสวนและเดินไปตามถนน อย่าพึ่งพาผู้อื่นเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับความเงียบสงบอย่างสง่างาม และมีปัญญาบ่มเพาะโลกทางจิตวิญญาณของคุณในความเหงา เหมือนจิบไวน์เก่าลิ้มรสชีวิตอันไม่มีที่สิ้นสุดของคุณ เมื่อเหงาคุณสามารถติดต่อเพื่อนพูดคุยเรื่องทุกอย่าง และค้นพบความสุขในความเงียบสงบ ด้วยวิธีนี้ช่วงปีหลังที่เหงาจะยังคงมีความสุขได้ สอง การพึ่งพาลูกหลานมากเกินไปในช่วงที่เหลือของชีวิต คุณเคยสงสัยไหมว่าชีวิตของพ่อแม่สูงอายุ ที่อาศัยอยู่กับลูกที่โตแล้วเป็นอย่างไร พวกเขาพบความสบายใจและความสุขหรือนำไปสู่ความท้าทาย และความเจ็บปวดที่ไม่คาดคิด ในเรื่องราวของเราคุณอัมเบอร์วัย หกสิบห้า ปีแบ่งปันการเดินทางจากใจ ของการอยู่กับลูกสาวและการตัดสินใจอยู่คนเดียว ประสบการณ์ของเธอเผยให้เห็นบทเรียนอันทรงพลังเกี่ยวกับความเป็นอิสระ และการค้นพบความสุขที่แท้จริงในวัยทอง ประสบการณ์ของคุณแอมเบอร์ คุณอัมเบอร์วัย หกสิบห้า ปีกล่าวว่า หลังจากสามีเสียชีวิต ฉันอาศัยอยู่กับลูกสาวหลายปี และตอนนี้ฉันกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง ในตอนแรกฉันเชื่อว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างพ่อแม่และลูกเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเลี้ยงดูคุณตอนเด็กและคุณอยู่เป็นเพื่อนฉันตอนแก่ อย่างไรก็ตามหลังจากทุ่มเททุกอย่างให้กับครอบครัวของลูกสาว สิ่งที่ฉันได้รับกลับมาคือความดูหมิ่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันและสามีต่างเป็นผู้เกษียณอายุ ฉันไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่คนเดียว โดยเชื่อว่าเราจะแก่ไปด้วยกัน แต่โรคร้ายพรากสามีฉันไปทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว ตอนนั้นลูกสาวฉันเพิ่งคลอดหลานชาย และลูกเขยชวนฉันไปอยู่ด้วยบอกว่าฉันควรอยู่กับพวกเขาและพักผ่อน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับคำแนะนำและการปลอบใจของพวกเขา เมื่อเห็นหลานชายฉันถือว่าเขาเป็นการกลับชาติมาเกิดของสามีฉัน และทุ่มเททั้งเวลาและพลังให้กับเขาช่วยงานบ้านที่บ้านลูกสาว ในช่วงแรกลูกสาวและลูกเขยให้เงินฉันเป็นรายเดือนสำหรับค่าใช้จ่าย แต่ต่อมาพวกเขาหยุดให้เพราะฉันมีเงินบำนาญ เมื่อหลานชายโตขึ้นเงินบำนาญของฉันไม่เพียงพอสำหรับครอบครัวสี่คน ฉันพูดเรื่องนี้กับลูกสาวหลายครั้งแต่เธอดูไม่สบายใจ บางครั้งก็ให้เงินฉันบ้างส่วนใหญ่แกล้งลืม คนแก่พูดมากและการอยู่ด้วยกันย่อมนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางครั้งฉันอดไม่ได้ที่จะวิจารณ์ลูกสาวที่ไม่รู้จักใช้ชีวิตอย่างประหยัด ช้อปปิ้งออนไลน์ทุกวันโดยไม่เก็บเงินไว้ยามฉุกเฉิน เกี่ยวกับการศึกษาของหลานชายลูกสาว และลูกเขยปล่อยให้เขาพัฒนาตามธรรมชาติ ในขณะที่ฉันเชื่อว่าเด็กควรได้รับการอบรมตั้งแต่อายุยังน้อย ตลอดเวลามีช่องว่างระหว่างเราพวกเขาพูดกับฉันด้วยความสุภาพและเคารพน้อยลง เมื่อย้อนนึกถึงปีที่ฉันอยู่ที่บ้านลูกสาวฉันเลือกที่จะกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง เมื่อฉันเสนอว่าจะกลับบ้านพวกเขาบอกว่าจะคิดถึงฉัน แต่ชัดเจนว่าพวกเขามีความสุขและโล่งใจ ดูเหมือนว่าการมีฉันอยู่เป็นภาระพวกเขาต้องการความช่วยเหลือของฉัน เมื่อหลานชายยังเล็กแต่ตอนนี้พวกเขาสามารถจัดการได้เอง กลับมาที่บ้านในตอนแรกฉันรู้สึกเหงา และว่างไม่ยุ่งอีกต่อไป และชีวิตก็เรียบง่ายแต่ฉันรู้สึกว่างเปล่า และหลงทางโดยไม่มีการสนับสนุนทางอารมณ์ หลังจากผ่านไปสักพักฉันเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับความเงียบสงบ ค้นพบความสนใจบางอย่างของฉันอีกครั้ง เข้าร่วมชั้นเรียนคัดลายมือและวาดภาพและกลุ่มในชุมชน ได้เพื่อนใหม่ที่มีความคิดเหมือนกันวันของฉันเต็มไปด้วยความสุข ฉันตระหนักว่าชีวิตที่มีเงินมีเวลาว่าง และมีอิสระคืออุดมคติที่ฉันปรารถนา หลังจากสามีเสียชีวิตในที่สุดฉันก็ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณที่ฉันต้องการ สาม การรีบร้อนหาคู่ใหม่หรือแต่งงานใหม่ คุณกำลังพิจารณาหาคู่ใหม่ หรือแต่งงานใหม่ในช่วงปีหลังของชีวิตหรือไม่ ก่อนที่คุณจะก้าวไปสู่ขั้นตอนนั้นให้ฟังเรื่องราวของคุณเคลคลี ในวัย หกสิบสอง ปีเธอคิดว่าเธอพบเพื่อนคู่ใจหลังจากสามีคนแรกเสียชีวิต แต่กลับต้องเผชิญกับความท้าทายและความผิดหวังที่ไม่คาดคิด ประสบการณ์ของเธอเป็นเสมือนเรื่องเตือนใจสำหรับทุกคนที่กำลังคิดเรื่องการแต่งงานใหม่ในวัยทอง ประสบการณ์ของคุณเคลคลี คุณเคลคลีวัย หกสิบสอง ปีกล่าวว่า หลังจากผ่านการแต่งงานสองครั้ง สามีคนแรกของฉันเสียชีวิตเมื่อฉันอายุ ห้าสิบสาม ปี สามปีต่อมาฉันแต่งงานใหม่ แต่หย่าภายในหนึ่งปี การคิดถึงการแต่งงานครั้งที่สองของฉันยังคงทำให้เจ็บปวดและโกรธ ฉันอยากแบ่งปันประสบการณ์ของฉันเพื่อเตือนคนอื่นที่กำลังพิจารณาแต่งงานใหม่ ตอนอายุ ห้าสิบ ปีฉันเกษียณหวังว่า จะได้ท่องเที่ยวกับสามีหลังเกษียณ ชดเชยเวลาที่หายไปน่าเสียดายที่เขาเสียชีวิตจากความเจ็บป่วยก่อนเกษียณ หลังจากเขาจากไปฉันอยู่ในความโศกเศร้าอย่างลึกซึ้งเป็นเวลานาน ลูกชายฉันเห็นฉันซึมเศร้ามากเป็นห่วง และอยากให้ฉันอยู่กับเขา แต่ฉันไม่อยากรบกวนเขาพวกเขายุ่งพออยู่แล้ว ลูกชายจึงอยากให้ฉันลงทะเบียนเข้ากลุ่มท่องเที่ยวผู้สูงอายุ เพื่อให้ร่าเริงขึ้น แต่ฉันไม่อยากรบกวนเขาฉันจึงสมัครเรียนเต้นรำ และท่องบทกวีด้วยตัวเอง ที่นั่นฉันได้พบกับสามีคนที่สองของฉัน คุณจี ในตอนแรกเราเป็นเพียงคนรู้จักวันหนึ่งฉันแพลงข้อเท้าขณะเดินลงบันได คุณจีช่วยฉันไปโรงพยาบาลทันที และดูแลฉันที่บ้านอีกสองสามวัน ฉันไม่สามารถไปเรียนได้แต่เขามาหาฉันทุกวันเพื่อช่วยเหลือ ค่อยๆเราสนิทกันมากขึ้นสองเดือนต่อมาคุณจีขอฉันแต่งงาน บอกว่าเขาชอบฉันและอยากอยู่ด้วยกันเพื่อช่วยเหลือกัน ฉันมีความสุขแต่ไม่ได้ตกลงทันทีบอกว่าจะปรึกษาลูกชายก่อน ลูกชายฉันไม่คัดค้านแต่แนะนำให้พบครอบครัวของคุณจี เพื่อดูว่าพวกเขาเป็นอย่างไร คุณจียินดีทันทีคืนนั้นทั้งสองครอบครัวรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน หลังจากนั้นลูกชายฉันแนะนำให้สังเกตมากขึ้น และไม่รีบแต่งงาน แต่ฉันไม่ฟังคิดว่าคุณจีดีพอแล้ว ไม่กี่วันต่อมาเราจดทะเบียนสมรส และฉันย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของเขา ในช่วงแรกเราเข้ากันได้ดีแม้ว่า ฉันจะทำงานบ้านทั้งหมดฉันไม่ได้รังเกียจเพราะฉันเคยทำมาก่อน ความขัดแย้งเริ่มต้นเมื่อเพื่อนเก่าสามคนชวนฉันไปเที่ยว ฉันตกลงทันที โดยไม่ลังเลแต่คุณจีไม่พอใจบอกว่า ไม่มีใครทำงานบ้านถ้าฉันไป ฉันรู้สึกไม่ยุติธรรมฉันถูกจ้างมาทำงานบ้านหรือ วันนั้นเราทะเลาะกันอย่างรุนแรงเขาพูดจาเจ็บปวดบอกเป็นในว่าฉันไร้ประโยชน์หากไม่ทำงานบ้าน เป็นครั้งแรกที่ฉันสงสัยการแต่งงานครั้งนี้ กลับจากการเดินทางสิ่งต่างๆแย่ลงลูกชายของคุณจีอย่าทิ้งหลานชายไว้กับเรา ในตอนแรกฉันดูแลเขาเหมือนลูกของฉันเอง แต่เขาถูกตามใจเลือกกินอาละวาดถ้าไม่พอใจ หลังจากผ่านไปสักพักฉันจัดการเขาไม่ไหว ฉันคุยกับคุณจีแนะนำให้ลูกชายของเขามารับหลานกลับไป คุณจีคัดค้านอย่างรุนแรงบอกว่า คุณไม่ใช่แม่ของหลานฉัน ดังนั้นอย่ามายุ่งถ้าคุณทำไม่ได้ก็อย่ายุ่ง ฉันรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ในที่สุดก็เข้าใจว่าการแต่งงานใหม่ในวัยนี้เป็นเรื่องท้าทาย การได้รับการยอมรับจากครอบครัวของคู่ใหม่เป็นเรื่องยาก หลังจากอดทนหลายเดือนฉันยื่นขอหย่า เพราะฉันไม่สามารถมีชีวิตอยู่แบบนี้อีกต่อไป โชคดีที่การหย่าเป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อย้อนคิดตอนนี้ฉันคิดว่าการอยู่คนเดียวอาจเหงา แต่ดีกว่าต้องจัดการกับปัญหามากมาย ทำไมต้องระวังการแต่งงานใหม่ในวัยชรา การเข้าใจความท้าทายและความเสี่ยงของการแต่งงานใหม่ ในปีหลังเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องราวของคุณเคลคลี่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนที่อาจเกิดขึ้น จากการรวมชีวิตในวัยที่มากขึ้น ประการแรกการแต่งงานของผู้สูงอายุมักเกี่ยวข้องกับนิสัย และมุมมองที่ฝังรากลึก ที่พัฒนามาหลายทศวรรษ ความแตกต่างเหล่านี้อาจทำให้การอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนเป็นเรื่องท้าทาย ไม่เหมือนกับคู่ที่อายุน้อยกว่าผู้สูงอายุอาจปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตของคู่ใหม่ได้ยากกว่า คุณเคลคลี่ประสบปัญหานี้ โดยตรงเมื่อเธอขัดแย้งกับคุณจีเรื่องงานบ้านและแผนการท่องเที่ยว ความขัดแย้งดังกล่าวสามารถนำไปสู่ความเครียด และความไม่พอใจอย่างมีนัยสำคัญ ประการที่สองการยอมรับจากครอบครัวของคู่ใหม่อาจเป็นเรื่องยาก ลูกและหลานที่โตแล้วอาจมีกิจวัตรและความคาดหวังที่คู่สมรสใหม่มารบกวน ในกรณีของคุณเคลคลี่ลูกชายและหลานชายของคุณจีทำให้การแต่งงานใหม่ของเธอมีความตึงเครียดโดยไม่คาดคิด การขาดการยอมรับและความร่วมมือจากสมาชิกในครอบครัว สามารถสร้างบรรยากาศแห่งความตึงเครียดและความไม่พอใจ ทำให้การแต่งงานเติบโตได้ยากขึ้น นอกจากนี้ความพร้อมทางอารมณ์เป็นอีกปัจจัยสำคัญ หลังจากการสูญเสียคู่สมรสความเหงาและความกลัวอนาคต อาจผลักดันให้คนเรารีบหาเพื่อนคู่คิด อย่างไรก็ตามความรีบร้อนนี้ อาจทำให้มองข้ามสัญญาณเตือนที่อาจเกิดขึ้น การตัดสินใจอย่างรวดเร็วของคุณเคลคลี่ ที่จะแต่งงานกับคุณจี แม้ลูกชายของเธอจะแนะนำให้สังเกตและรอ ในที่สุดก็นำไปสู่ความผิดหวังและการหย่าร้างอีกครั้ง การเยียวยาทางอารมณ์ และการประเมินความต้องการและความคาดหวังของตนเองอย่างระมัดระวัง เป็นสิ่งจำเป็นก่อนที่จะเข้าสู่การแต่งงานใหม่ ประการสุดท้ายความซับซ้อนทางการเงิน และกฎหมายเป็นเรื่องปกติในการแต่งงานของผู้สูงอายุ ปัญหาเช่นการสืบทอดมรดกการตัดสินใจเรื่องการดูแลสุขภาพและการแบ่งทรัพย์สิน อาจกลายเป็นประเด็นขัดแย้ง บทสรุป ชีวิตหลังการสูญเสียคู่ชีวิต ชีวิตหลังการสูญเสียคู่สมรสอาจเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง แต่เป็นไปได้ที่จะหาความสุขและความมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยการหลีกเลี่ยงความโศกเศร้าที่ยาวนานการพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป และการรีบเร่งเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ คุณสามารถสร้างชีวิตที่สมบูรณ์ และมีความหมายสำหรับตัวเอง ดูแลสุขภาพของคุณเข้าร่วมกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข และสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับผู้อื่น ยอมรับความเป็นอิสระของคุณ และทนุถนอมความทรงจำของคนที่คุณรัก ขณะที่มองไปข้างหน้าสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ขั้นตอนเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณเยียวยาและค้นพบจุดมุ่งหมายใหม่ จำไว้ว่าชีวิตนั้นมีค่าและทุกช่วงเวลาสำคัญ ด้วยการตัดสินใจอย่างรอบคอบและมุ่งเน้นที่ความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ คุณสามารถเติบโตได้แม้หลังการสูญเสียที่สำคัญ เรื่องราวของคาลิสตาคุณแอมเบอร์และคุณเคลคลีแสดงให้เห็นว่า แม้ความโศกเศร้าเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติ ความยืดหยุ่นและการดูแลตัวเองเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวไปข้างหน้า และค้นหาแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เจ็ดสิ่งดีๆเกี่ยวกับการมีอายุมากขึ้น สิ่งที่หนึ่งฉันเข้าใจตัวเองดีขึ้น ฉันรู้ว่างานแบบไหนที่เหมาะกับจุดแข็งของฉัน ฉันยังรู้จักตัวเองในฐานะบุคคลมากขึ้น และฉันซื่อสัตย์กับตัวตนที่แท้จริงของฉันมากขึ้น สิ่งที่สองฉันรู้ว่าฉันชอบอะไร ฉันชอบคิดไอเดียใหม่ๆ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น มีความหลากหลายมีเวลาเขียนและสื่อสาร ฉันรักการเดินทางและชีวิตที่หลากหลาย สิ่งที่สามฉันรู้สภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันไม่สามารถทำงานท่ามกลางเสียงรบกวนและสิ่งรบกวนได้ สิ่งที่สี่ฉันต้องการความสงบและเงียบฉันบอกผู้คนเรื่องนี้ ฉันเชื่อมั่นในการตัดสินใจและสัญชาตญาณของฉัน ถ้ารู้สึกไม่ถูกต้องฉันปฏิเสธ และถ้ารู้สึกถูกต้องฉันก็ลุยต่อ สิ่งที่ห้าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกวันที่ฉันมีบนโลกนี้ เราก้าวไปสู่ช่วงชีวิตที่แตกต่าง และฉันอยากถูกมองว่าเป็นคนฉลาด สิ่งที่หกฉันใช้ชีวิตกับรอยเหี่ยน และส่วนที่ไม่สมบูรณ์แบบของฉันได้ ทำไมเราจึงเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป รอยเหี่ยวย่นทั้งหมดของเราเป็นสัญญาณของชีวิตที่มีคุณค่า สิ่งที่เจ็ด ปัญญา เราได้เรียนรู้มากมายตลอดหลายปี และเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีก เรามีความรู้ที่จะแบ่งปันหากต้องการ สรุป การสูญเสียคู่ชีวิตไม่ใช่จุดจบของชีวิตคุณ แต่เป็นโอกาสในการค้นพบตัวเองใหม่ และสร้างชีวิตที่มีความหมาย จดจำบทเรียนจากผู้ที่ผ่านความท้าทายนี้มาแล้ว อย่าจมอยู่กับความโศกเศร้าจนเกินไป อย่าพึ่งพาลูกหลานมากเกินไป อย่ารีบร้อนหาคู่ชีวิตใหม่ เวลาอาจไม่สามารถลบความเจ็บปวดทั้งหมด แต่มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ และความสุขที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน